สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการRP Project นะครับ ในรายวิชา Biology หรือว่าชีววิทยานั่นเองนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีน้องๆม.4 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้พี่ก็จะมาสอนในเรื่องของ เมมเบรน <laughs> เมมเบรนและการลำเลียงสารเข้าออกเซลล์นะครับผม ซึ่ง เราก็จะเห็นในเซลล์นะว่ามันมีการลำเลียงเข้าออกเข้าออกเข้าออกเซลล์เนาะ ว่ามีการลำเลียงยังไงบ้างนะครับผมว่าใช้ ATP หรือว่าไม่ได้ใช้ ATP หรือว่าการขนส่งแบบใดแบบ phagocytosis pinocytosis หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เมมเบรนเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรนะครับและมีอะไรแทรกอยู่นะครับ เราอันนี้พี่สรุปมาย่อๆให้แล้วนะครับเราสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่า เห็นภาพก็ได้นะ ซึ่ง ตอนนี้พี่จะพูดถึงปากกา พูดถึงนี่ฮะเมมเบรน ครับผมก็คือ นี่คืออะไร <laughs> หุ้มเซลล์นะครับผมออร์แกเนลนะครับอันนี้คือเขาจะหุ้มพวกเซลล์แล้วก็ออร์แกเนลสำหรับใครที่งงว่าออร์แกเนลคืออะไรออร์แกเนลก็คือเหมือนอวัยวะทุกอย่างในเซลล์นะฮะไม่ว่าจะเป็น Golgi body ไลโซโซม พวกคลอโรพลาสต์พวกไมโตคอนเดรียอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือออร์แกเนลนะครับ ซึ่ง membrane เนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างก็คือกำหนดขอบเขตลำเลียงสารเข้าออก ลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์นะครับผมการรับสัญญาณหรือฮอร์โมนต่างๆนะครับผมการส่งกระแสประสาท เพิ่มพื้นผิวเช่นขนรากอะไรอย่างเงี้ยครับผม โครงสร้างของ membrane เนี่ยฮะประกอบไปด้วยP ก็คืออะไร P ก็คือ ฟอสโฟลิพิด P ฟอสเฟตถูกไหมฟอสโฟลิพิดว่าซั่น ฟอสเฟตถูกปะนะเรียงตัวกันเป็น2ชั้นก็คืออย่างเงี้ย ไม่ชอบน้ำจะหันหัวเข้าข้างในนะครับผมส่วนชอบน้ำจะหันหัวออกซึ่งลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่วาดให้ดูนะ สีนี้ดีกว่าตอแหลดี นะ ปึ๊บ เอาอันใหญ่ๆไหม แป๊บนึงนะขออนุญาตวาดรูปแป๊บนึงนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยคือมันจะเป็นแบบว่าไม่ชอบน้ำนะฮะ ส่วนตัวนี้ที่จะชอบน้ำเขาก็จะหันออกอย่างนี้ อันนี้ไม่ชอบน้ำก็จะหันหัวเข้าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ พอจะนึกภาพออกไหม อันเนี้ยไม่ชอบน้ำแต่อันเนี้ยชอบน้ำนะครับคือมันก็จะประกอบอย่างนี้ วนปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็เรียงกันอย่างเงี้ยฮะ เออ อะไรเนี่ย <laughs> ซึ่ง membrane นะฮะมันคือสำหรับใครที่งงว่า membrane อะคือมันอยู่ที่ไหนก็คือสมมติแบบว่ามันเป็นแบบสมมติเช่นคลอโรพลาสต์ใช่ปะ คลอโรพลาสต์เป็นตัวสีเขียว ใช่ไหมอ่ะ แล้วคลอโรพลาสต์อยู่ไหนล่ะ <laughs> อยู่ในสมมติอยู่ในใบไม้ถูกปะอ่ะ พี่ตัดใบไม้จึ๊กออกแล้วพี่ก็ส่องกล้องจุลทรรศน์ไปตรงใบไม้ตรงเนี้ยฮะ เออแล้วพี่ก็ตัดพี่ก็เห็นว่าคลอโรพลาสต์เนี่ยมันจะเรียงกันอย่างนี้ เรียงกันหลายอย่างเลย อ่ะ นะฮะคลอโรพลาสต์มันก็จะเรียงกันแบบหลายๆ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 อันจนกระทั่งเรียงกันจนกระทั่งเป็นใบนะครับผม อ่ะแล้วก็ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งคลอโรพลาสต์อันหนึ่งเนี่ย ตัดออกมาตัดอีกครั้งหนึ่งนะแล้วพี่ก็จะเอากล้องส่องเข้าไปตรงเนี้ย อ่ะซึ่งมันก็จะเห็น membrane ถูกปะ เออ แล้วก็เรียงกัน อ่ะอย่างนี้ถูกปะอ่ะแล้วก็อะไรที่แทรกอยู่ครับโปรตีนถูกไหม โปรตีนแล้วก็จะเป็นอะไรฮะแล้วก็จะเป็น membrane ต่อถูกปะ อ่ะ พี่วาดมั่วนิดนึงขอโทษขออภัยด้วยนะฮะแล้วพี่ก็ลืมเอารูปมาให้ดูว่ามันเป็นยังไง นะครับผมสำหรับใครที่รู้ว่า membrane อะไรคืออะไรแล้วก็สามารถ ผ่านได้นะโอเค อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อ อ่ะก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ชอบน้ำอันนี้ก็จะชอบน้ำคือเขาจะหันหัวออกถูกป่ะถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็ต้องเอาเข้าถูกไหมอ่ะ ซึ่ง lipid membrane เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ประกอบไปด้วยอะไรฮะ แน่นอนก็คือฟอสโฟลิพิด phospho ก็คือฟอสเฟต lipid คืออะไรฮะก็คือไขมันถูกป่ะไขมันภาษาอังกฤษคืออะไร fat ก็คือ P บวก F ถูกไหม อ่ะ glyco คืออะไร glyco ก็คือไกลโคเจนถูกป่ะไกลโคเจนก็คือเรานึกถึงอะไรฮะก็คือคาร์โบไฮเดรตถูกไหม lipid น้ำตาลก็คือ glycolipid มันก็รวมกันกลายเป็นไกลโคลิพิด สเตียรอยด์นะครับผมก็คือสาร คอเลสเตอรอล <laughs> คอเลสเตอรอลเนี่ยฮะที่มันเกาะตัวกันเป็นสเตียรอยด์นะครับผม โปรตีนนะครับโปรตีน membrane นะครับผมซึ่งไอตัวโปรตีนเนี่ยก็จะเป็นอันเนี้ยนี่มันก็จะบางอันมันก็จะอยู่ตรงนี้บ้าง นะฮะบางอันก็จะเป็นแบบอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามันอาจจะไม่ได้แทรกตัวอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับผม เรามาดูกันอันแรกก็คือ integral นะครับ integral เนี่ยจะแทรกอยู่ตัวจะแทรกอยู่ชั้นฟอสโฟลิพิดนะครับผมสามารถสกัดแยกจากเยื่อหุ้มเซลล์ค่อนข้างได้ยากนะครับผมนี่ก็จะเขาก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ นะฮะอ่ะ ต่อไปเป็น เอ้ย อ่านยากว่ะ peripheral นะครับผม peripheral นะครับผม peripheral พูดยากนิดนึง ไม่ ถ้าเกิดพี่จะพูดว่าการที่เราพูดเอนไซม์ถูกหรือว่าพูดอะไรถูกเนี่ย มันจะทำให้เราจำได้ระดับหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ว่าหนูพูดถูกแล้วทำไมหนูจำไม่ได้ ไม่นี้ไม่เกี่ยวนะ แต่ว่าพี่หมายถึงว่าถ้าเกิดหนูอ่านได้แล้วแบบว่าหนูจำได้อะมันก็คือว่ามันก็โอเค มันจะเพิ่มความจำให้เราระดับหนึ่ง <laughs> นะคะ ไม่แทรกตัวอยู่ในลิพิดนะอย่างที่พี่บอกก็คือแบบว่าบางตัวมันก็จะไม่แทรกตัวอย่างนี้นะครับผม อ่ะ แป๊บนึงพี่กลืนน้ำลายก่อน อ่ะ ต่อไปเป็นอะไรครับ lipid anchored protein ถูกปะ อ่ะ ก็คือเขาสร้างพันธะถาวรกับโมเลกุลของลิพิด ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม บางคนก็จะอ่านว่า อะไรไง encolate เหรอ encolate เหรอ แต่พี่อ่านว่า enclude นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นการลำเลียงสารผ่านเข้าออก เข้าออก เข้าออกอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบว่า สมมุตินี่คือ โปรตีนถูกปะ โปรตีน แล้วพี่ก็จะโผล่ข้างในให้เห็นว่ามันคือยังไง อันนี้คือข้างในของโปรตีนนะ อ่ะ อันนี้ก็คือ เมมเบรน อันนี้ก็คือข้างใน ข้างใน โอ้ยทำไมไม่ดี อ๋อ มันสีเนี้ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่หาสีอะไรที่ดูง่ายๆก่อน in ก็คือข้างใน out ข้างนอกก็คือ อันนี้ก็คือผนังเซลล์นะ เยื่อหุ้มเซลล์ นะครับผม อ่ะ ก็คือ อันนี้คือชั้น อันนี้ฮะ ฟอสโฟลิพิดถูกไหม อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสารจะเข้าเนี่ย ถ้ามันใหญ่เกินอ่ะ มันจะเข้ายังไง ถูกปะอ่ะ ซึ่ง การลำเลียงสารเข้าออกเนี่ยก็คือแบบว่ามันจะมีด้วยกัน สองชนิดนะครับผม ก็คือการลำเลียงchannel protein นะฮะ เป็นช่องเข้าออกได้ไม่จำเป็นต้องใช้ ATP ก็คือเข้าตรงนี้ อ่ะ แล้วก็เป็น carry protein นะครับผม carry มันเป็นการแบบว่า carry protein นะครับ เป็นการลำเลียงจำเป็นต้องใช้รูปแบบของ ATP ในการลำเลียงได้นะครับผม อ่ะ คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างก็คือมันจะเป็นแบบ หลายรูปร่างเลย มันจะเป็น 1 2 3 4 5 6 นี่คือมันเป็นการแบบสมมติพี่จะยกตัวอย่างอันนึงก็คือมันจะเป็นแบบว่า อะไรก็ไม่รู้ครับเป็นระยงระยางอะไรก็เพื่อให้มันเข้าไปได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดูก็ได้นะครับ อ่ะ การลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์นะครับผม แบ่งได้เป็น3แบบถูกปะ อ่ะ ซึ่ง เราจะง่ายๆเลยก็คือเราพี่ว่าเราเคยได้ยินคำอย่างนี้มาก่อนนะครับผมซึ่งคำเหล่านี้อาจจะปรากฏอยู่ที่บทอื่นก็ได้นะอย่างเช่น passive transport นะฮะก็คือการลำเลียงตามความเข้มข้นนะครับผม ไม่ต้องใช้ในรูปแบบของ ATP นะครับผมส่วนต่อมาก็ผมเป็น active transport นะครับผมก็คือ ลำเลียงสารต่อต้านความแตกต่างความเข้มข้นต้องใช้ ATP นะครับผม passive ไม่ต้อง active ก็คือต้องใช่ไหม passive แล้วก็แบบนึกถึงว่าpassive มันไม่ต้องใช้แต่ active เราต้องมีแบบเราต้อง active เราต้องใช้หรือว่า จำ ซึ่งอันที่3อันสุดท้ายนะครับก็คือ vascular transport ก็คือเป็นการ ลำเลียงสารเข้าออกเซลล์เหมือนกันแต่แบ่งได้เป็นย่อยๆนะครับผมโดยมีทั้งหมด5แบบนะฮะ พี่จะพูดว่า เราจะเจออันนี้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  <laughs> แต่อันนี้ก็คือไม่ค่อยเจอนะครับผม ซึ่ง simple แปลว่าแบบ ธรรมดาถูกป่ะธรรมดาง่ายๆใช่ไหม simple diffusion นะครับผม เป็นการแพร่ ของตัวถูกละลาย ตัวถูกละลาย นะฮะ สีอะไรดีวะ บัวมาสวยวะ หนูแป๊บนึงเด้อ นะครับผมเป็นการจากเข้มไปอ่อนก็คือพี่อยากให้เข้าใจการสรุปโน้ตของพี่นิดนึงก็คือพี่จะสรุปแบบอย่างนี้แหละปัญญาอ่อนนิดนึงนะคะคือให้พี่เข้าใจไงแต่ว่าไม่รู้ว่าพวกหนูเข้าใจไหมแต่แบบว่าพวกหนูอาจสามารถที่จะไปดัดแปลงได้นะครับสามารถแบบว่า จดโน้ตของพี่แล้วก็ไปอ่านหนังสือแล้วก็มาเขียนต่อได้โอเคป่ะ อัตราคงที่นะครับเรียกว่าการสมดุลการแพร่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเคมีเนาะ นะครับ ต่อมาครับการออสโมซิสซึ่งออสโมซิสเนี่ยเป็นการแบบก็คือได้ยินบ่อยมากนะครับผมการออสโมซิสก็อย่างเช่นการแบบว่าขอโทษนะครับขออนุญาตดื่มน้ำ การออสโมซิสเนี่ยอย่างเช่นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร การลำเลียงอาหารในโฟเอมถูกปะ การลำเลียงเอ้า ยิง <laughs> มันก็จะมีแบบว่าอย่างนี้ใช่ป่ะ จะเป็นสองสายอันนี้คือไซเลม โฟเอม นะครับอุ้ยหรือว่าไซเลมรับน้ำปะ โฟเอมนี่ถูกแล้ว <laughs> นะอันนี้คือตัวสร้างอันนี้คือตัวรับถูกปะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ถูกปะ ก็คือมันจะต้องใช้น้ำถูกไหมฮะมันก็จะออสโมซิสจากตรงนี้ มาตรงนี้แล้วก็ออสโมซิสกลับถูกไหม เนี่ยก็คือการออสโมซิส นะฮะก็คือการเข้ามาอย่างนี้ งงปะ ผนังโฟเอมไซเลมน้ำเข้ามาวึบปึ๊บอย่างเงี้ย <laughs> สอนปัญญาอ่อนนิดนึงนะฮะ ออสโมซิสนะครับผมก็คือการ เคลื่อนที่อะไรเนี่ยเขียนผิดนะเนี่ย การเคลื่อนที่ตัวทำละลายพิจารณากับน้ำก็คือเขาจะไปเข้มไปต่ำหรือต่ำไปเข้มก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับผมอันนี้ไม่ค่อยเห็นหรอกอันนี้ช่างมันฮะ <laughs> ต่อมาเป็น active transport นะครับผม ลำเลียงสารต่อต้านนะครับจากต่ำไปเข้มต่ำไปเข้มก็คือสารละลายต่ำไปหาสารละลายเข้มนะฮะ ตรงนี้นะผ่านช่อง carry protein ต้องใช้ ATP นะครับผม carry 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 นี่ ต่อมานะครับผมอันนี้เราจะเห็นในบ่อย อันนี้พี่จะยกตัวอย่างนะคะว่าendocytosis เนี่ยมันเจอได้ที่ไหนก็การกินถูกไหมฮะมันคือการกินของพวกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการกินของ พวกพานาเรีย ไม่ใช่ดิไม่ใช่พานาเรียดิพวก โพรโตซัวฮะพวกกลุ่มโพรโตซัวเช่นอะมีบาแล้วก็พารามิเซียมถูกปะ ซึ่งไอพารามิเซียมอ่ะมันก็จะกินโดยการใช้ขนเข้ามาใช่ไหมแล้วก็กินแบบ phago นะฮะ แล้วก็ส่วนอะมีบาเนี่ยเขาจะกินโดยวิธีการใช้ phagocytosis phagocytosis ก็คือการกินนะฮะจำไว้ศัพท์นี้ ศัพท์นี้คือได้ใช้ตลอดนะ ได้ใช้บ่อยนะครับผม pinocytosis นะครับผมก็คือการหยุมไม่ใช่หยุม การดูดเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ก็คือphagocytosis ก็คือการโอบอาหารแบบ โอบอย่างเงี้ย สมมุตินะ สมมุติพี่จะยกตัวอย่างว่าไอ้จุดเนี้ยก็คืออาหารแครอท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  น้องเอาแครอทมาฝากเนี่ยเนี่ยเห็นปะแล้วก็อะมีบาก็จะเป็นอย่างนี้แป๊บนึง สีแม่เอ้ย เอานี้ก็ได้เว้ย สมมุตินี่คืออะมีบาตัวยึกยื้อยึกยื้อยึกยื้อไลโซโซมแล้วก็จะมีอะไรฮะ food vacuole ถูกปะ อ่ะยึกยื้ออย่างเงี้ยปุ๊บ มันก็จะโอบก็คือการเอาตัวเองเนี่ยโอบอย่างนี้อาหารออกมานะฮะ ไม่ใช่ดิ เอาใหม่เอาใหม่วาดใหม่อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็จะโอบอย่างนี้ฮะปึ๊บ วืบ เงี้ยเขาก็จะโอบแล้วก็กินเข้าไปวุบ แล้วก็เข้าไปสู่ท้อง food vacuole แล้วครับแล้วก็ใช้ตัวไลโซโซมเนี่ยย่อยนะฮะงงปะพี่รู้สึกว่าพี่สอนงงมากเลยอะแต่ว่าใครสงสัยก็ <laughs> ใครสงสัยก็คอมเมนต์มาได้นะ <laughs> พี่แบบ สมมุตินะอันนี้ตั้งสติก่อน อันนี้คืออะมีบา อะมีบาเนี่ยคือเขาจะเอาไอ้ตัวตัวเองเนี่ยโอบเข้ามากินอาหารนี้ เข้าใจไหม เขาจะโอบล้อมเข้ามากินอาหารเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่า phagocytosis ส่วน pino ก็คืออาหารตรงนี้ อาหารตรงนี้แล้วแต่ก็ดูดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย กินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่ได้โอบนะกินเข้ามาก็คือ pinocytosis นะฮะ งงปะมีใครลงไหม อ่ะ ต่อมานะครับเป็น receptor นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านเตอร์ยังไงแต่แบบ receptor ถูกแล้วแหละ receptor mediated receptor mediated endocytosis โอเค ทันไหมก็คือเป็นการแบบจับเฉพาะนะฮะ สมมติ ก็คือปากไอตัวรับถูกปะจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ยังไงฮะ เป็นอย่างนี้ เวลาอาหารหล่นลงมาก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วก็ อยู่ตรงนี้พอดี เนี่ย อยู่ตรงนี้พอดี นะครับ นั่นแหละ เนี่ยก็คือการเลือกเฉพาะนะครับ อ่ะ ต่อมา อันนี้ไม่ค่อยได้ยินหรอก exocytosis ก็คือการแบบกินแล้วอ่ะก็ขับถ่ายถูกไหมมันคือการกิน phagocytosis ปุ๊บ pinocytosis ปุ๊บ มาอยู่ food vacuole ปุ๊บ ดูดซึมอาหารอะไรเรียบร้อยเบสเสร็จแล้วก็ไลโซโซมก็มาย่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะไลโซโซมย่อยก่อนแล้วก็ดูดซึมอาหารนะฮะ พอดูดซึมอาหารก็เหลืออะไรฮะ เหลือแค่กากอาหารถูกไหมก็เหมือนคนเราเนี่ยฮะ กินเข้าไปปุ๊บก็จะมีกากอาหาร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านั่นเองนะฮะ <laughs> แล้วก็ขับถ่ายออกมาถูกไหม นั่นแหละ นี่แหละฮะ คือ exo exo คืออะไรฮะ รู้จัก exo ไหม exo ไม่ใช่วงเกาหลีอะไรทั้งสิ้นอะ exo ก็คือการออก exo นะฮะ EXO สำหรับคนที่แบบแม่นพวกภาษาอังกฤษอะไรแล้วเขาก็จะรู้นะจำง่ายนิดนึงสำหรับใครที่แบบว่ามีความเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะเขาแบบจะมีความแบบเขาเรียกว่ามีความจำง่ายเพราะว่าบางอันมันใช้ศัพท์แบบภาษาอังกฤษนะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวพี่จะส่งชีทให้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ชีทนี้เนาะไปอ่านนะไปอ่านไปอ่านไปอ่าน นะครับผมแล้วพี่จะมาสอนเพิ่มเติมลึกๆอีกภายหลังนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าคอร์สนะครับก็สามารถเข้าคอร์สมาได้เพียง500บาทนะฮะพี่มีแจกหนังสือก็คือแจกหนังสือก็คือขายแบบว่าพี่ขายเล่มละ100บาทนะฮะก็คือพี่ขายเล่มละ100บาท เป็นหนังสือนะฮะ เล่มละ100มีวิชาอังกฤษ ไบโอนะฮะ มี math แล้วก็มีอะไรอีกนะ มีฟิสิกส์ถูกไหม มีฟิสิกส์แล้วก็มีอันนึงก็คือเคมี มีแค่นี้ปะวะ พี่จำได้ว่ามันมีแค่นี้นะ <laughs> โอ้หนังสือตัวเองก็จำไม่ได้ งงเวอร์ คือพี่ขายอันละ100ถูกไหม ก็คือ4เล่มเนี้ย ก็คือ ก็เป็น400บาทถูกปะ เท่ากับว่าพี่ค่าสอนหนูอ่ะ ก็คือพี่เอาแค่100บาท ถูกไหม คือพี่เอาแค่100บาทนะครับ ส่วน400บาทนี้พี่ทำหนังสือสรุปให้ละ นะฮะ ก็คือถามว่าเนื้อหาลึกไหม ลึก นะฮะ ลึกแบบมันไม่ได้ลึกแบบว่าคือต้องอ่านเยอะๆนะ แต่มันเป็นความสรุปที่แบบว่าลึกเข้าไปอีกนะฮะ ใช่ ก็จะหาแบบว่าหลายๆหลักสูตรหลายๆอันนี้นะครับผม แล้วก็มาลง นะครับ แล้วก็พี่จะเน้นในข้อสอบที่มันจะออกด้วยนะครับผม แล้วก็พี่จะมีการให้คิดวิเคราะห์นะครับผม ควยนั่นเอง <laughs> ก็จะมีสมมุติไบโออย่างเงี้ย พี่ก็จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เราอ่านด้วยนะ ฝึกภาษาอังกฤษด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ใช่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากเข้าส่วน แล้วก็ของแถมนะฮะ ก็คือมีอุปกรณ์การเรียนนะ อุปกรณ์การเรียน นะครับผม ก็ครบเซตเลย ครบเซต แล้วก็มีสมุดให้อีกนะฮะ สมุดของค่ายเอซ่า นะครับผม <laughs> ลายเซ็นเวอร์ของค่าย ASAZINECA นะครับผม ก็โคตรคุ้มนะฮะ เพียงแค่500บาทนะฮะ 500บาทนี่คือต่อ1เดือนนะครับ สำหรับใครที่สมัครต่อก็500บาทนะครับผม ก็ ฟรีจะฟรีอุปกรณ์การเรียนนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้หนังสืออยู่แล้วนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะครับผม ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย